สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
แบบดีที่สุดเลย นี่มากินอร่อย
อันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ทรายเต็มแน่เหมือนรถเด็กวิไล
โอ้โอ้โอ้ นั่งตรงไหน
เส้นเล็กห้างหนึ่งน้ำหนึ่งโจ
เหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าเส้นเล็กอะไม่มีหรือหมดไม่รู้นะ ถ้าไม่มีอะมีเหลืองอะ
มีก็ได้ อืม
สิบบาทเหมือนเดิมอะ เอาต่ำปูปลาร้า จานหนึ่งจ้ะ กินนี่จ้ะ
เออพี่โชคเอาเป็นมีเหลืองแห้งหนึ่งแล้วก็ มีขาวน้ำตกหนึ่ง
ป้าหอมหนูเอามีเหลืองแห้งหนึ่ง มีเหลืองน้ำหนึ่ง จ้ะ แล้วก็มีขาวแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง <laughs> จดดีกว่าเนอะ
มีสามอย่างเดียว แห้งแค่มี ขาวโต ก็ครบเลย ไม่เติมพริก ผักเยอะเกิน
อืมร่วง
ปลาแย่งมีเหลืองพี่โชคนะ
คำเดี
นาทีนึงนะ นาทีนึงนะ ห้ามกัดดิมันต้องดูดไปจนหมดเลยอะ
เจ็ดสิบบาทจ้ะ ยี่ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบหมดนี่เจ็ดสิบบาทอุ้ยลืมขวดน้ำ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
จ้ะ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ